นะ
จากจังหวัดอุบลราชธานีนะจ๊ะมาหอดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับลงของกันแล้ว
ก็
เดินทางมาไกลเหลือเกินมื้อเอิญอยู่ วัดศาลาลำดวนนะครับ
บ่ โล่งเพราะว่ามันล้อมไม่หมดแล้วนี่ที่วัดนะ ที่วัดล้อมไม่หมดนะ
เป็นงานชมฟรีนะครับเบิ่งฟรีพี่น้อง สวัสดี162ท่านครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับเข้ามาแล้วสวัสดีปีใหม่กันก่อนนะจ๊ะ
เอามาตอนนี้มา
เข้ามาแล้วอย่าลืมสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ
อาครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมมาได้ทุนเด้อ
สวัสดีพี่น้องทั้งต่างประเทศพร้อมฟังไซพร้อมหนาวหนาวพี่น้องเอ๋ย
ไม่ได้ต้อนรับนะ โยมมานั่งโยมนั่งนะ
นะครับรถจบไล่สดบอลนสิไปอาบน้ำแล้วบ่ไหวสั่น
โยมมานั่ง
งักๆแล้วนะครับวันนี้ชมฟรีนะครับ โชคดีปีใหม่บ่าวนนท์สวัสดีปีใหม่บ่าวนนท์สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนอ่านบ่ทันแล้วพี่น้องคอมเมนต์หลายสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
เดี๋ยว รอก่อนสักหน่อย โยมจะได้กล่าวคำถวายนะโยม อันนี้โยมมาจากไหน
เข้ามาแล้วสวัสดีปีใหม่กันสักก่อนจังมีความสุขความเจริญเนาะพี่น้องนะครับบุญฮอดจอดถึง
มาขายของเนาะบ้านอยู่ไหน หนองสองห้องเนาะ ขอนแก่นมาขายของเนาะ
เก็บดอกไม้ห่วมต้นสนหมโพสีมีบุญวาสนาจังได้พ้อกันนะครับวันนี้อยู่ที่วัดนาอ้อ
ขายของนี่ก็รู้หมดเนาะ งานตรงไหนตรงไหนเขาบอกกันเนี่ย
นางอ้อนางอ
อ๋อ อ่ะ
อำเภอเมืองย่างพี่น้องบ่เคยมาจักเถื่อ
ที่มันแคบโยมที่มันแคบที่วัดนะ
ครั้งแรกในชีวิตและครั้งรู้สึกว่าครั้งแรกของใจเกินร้อยพร้อมนะครับมื้อนี้
มันแคบนิดเดียวนะที่ไม่เยอะ เอา ยกขึ้นถ้างั้นยกขึ้นนะจะนำกล่าวคำถวาย
มามอบความสุขความม่วนให้พี่น้องอยู่ทาง
ยกพระไตรขึ้นเอานะโมตัสสะ
โคราช
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เป็นงาน
อิมานิ
เพิ่นน่าสิ
มะยังพันเต สังฆทานานิ
บ่แม่นงานปิดทองฝังลูกงานปิดทอง
อิจิวรานิ
ปิดทองพระเจ้าใหญ่หรือเปล่าเนาะพี่น้องนะครับเป็นงานชมฟรีนะครับ
ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง
สนามแคบครับ
หิตายะ
สวัสดี
สุขายะ
สวัสดีที่พี่น้องโอ้หลายคนสวัสดีพี่หนึ่งนะ
สุทินัง วัตเมธานัง
นิดาด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่
อาสวัคยวหัง
แม่สุภกรบุญปัดด้วยครับ
นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ขอท่านทั้งหลาย
สวัสดีแม่ประสุตามหานามด้วยครับแม่จรุนครับแม่สมเกียรติครับแม่แนนชาแนลแม่สุภาพรสุภากร
ร่วมถวายผ้าสังฆทาน ผ้าไตรจีวรพร้อมสังฆทาน
แม่สนมครับแม่พันณดุง
เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย
น้องมีเหตุผลด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่บ่นอน
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญอาสาธ
แม่สมปองครับแม่จิราพรแม่นุครับปิดทองพระเจ้าใหญ่ บ้านณวัดนางอ้อนางอนะครับ
เอา ยายเนี่ยเขายังอยู่บ้าน
สนามมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสนามสดๆเลย
มาหามาไง ให้กุญแจเขาอยู่นู่นไหมลองโทรหา
สนามมื้อนี้เนาะนะครับพี่น้องสนามแคบเด้อนะครับ
เดี๋ยว กลับหรือยังยายเนียงกลับหรือยัง
สวัสดีคุณเพียรด้วยนะครับสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวจะโทรถามก่อน
สวัสดีแม่วิพัฒน์จ้าลูกชายสวัสดีแม่วัชรินทร์ด้วยนะครับ
อนุโมทนาเอาโยมกดน้ำเอาน้ำมาตรงโน้นนะโยมนะกดน้ำ
ไกลบ้านข่อยเบานนแม่จิราพรมาบอนอ
เอา ท่านพระครู
แม่สมปองด้วยนะครับ
เอาไปหาหลวงพ่อหนูเด้ออย่ามาหาผมเด้อมาทางนี้เราก็จะได้ประกาศเอายอดมาให้หน่อย
แม่กนิษฐาด้วยนะครับโอ้พี่น้องสวัสดีปีใหม่กันหลายหลายขอบคุณครับขอบคุณที่พี่น้อง
เอามาเอายอดมีไหม
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำปีหน้าฟ้าใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอด
มียอดไหมท่านพระครู มียอดจะประกาศนะ ขอไปประกาศหน่อย